เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับปีศาจประจำแก๊งบีไฮนะครับ น้องบิเกลสุดหล่อของเรานั่นเองครับ สวัสดีครับน้องบิเกล
สวัสดีครับผม
วันนี้น้องบิเกลจะมาทำอะไรครับ
เรียบร้อย วันนี้ก็จะพามาดูแบบ เต็นท์เก่าตอนเข้าค่ายสมัยเด็กๆนะ
อื้อหือ
โอ้เชี่ยแม่งรถพังเลย นี่พี่ฟอร์ด
แล้ว story เป็นไงบ้างครับ
ผมจะเล่าความเดิมให้ฟังต้อง นี่เต็นท์ที่ผมเคยแบบ ตั้งนะตรงนี้เลยใช่ แล้วผมจะ
เขาคุยกับใครว่าใช่เนี่ย
<laughs>
โอเคครับเอาต่อ
วันนี้นี่หินนี้ เวลากองไฟผมชอบมากองตรงนี้แล้วนั่งล้อมกัน
อืม
มันจะมีเพื่อน
มันใหญ่จังนะ
<laughs> มันจะมีเพื่อนอยู่สามคนในสามคนนั้นอะ คือเพื่อนผมจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็จะอยู่ด้วยกันสามคนตลอดใช่
โอ้ผู้หญิงด้วย ทีซัมหมอ
ใช่ครับจะเป็นสามคนผู้หญิงหนึ่ง
น้องไม่เข้าใจคำว่าทีซัมไหมวะ
ตรงนี้ก็เที่ยวเล่นปกติ เห็นต้นหญ้านี่ปะ
อ๋อทำไมครับ
อันนี้ที่ ทิ้งขยะครับที่ทิ้งขยะ
อืม
มันจะเป็นหลุมอยู่อะ ระวังนะอย่าเดินเข้าไปนะ
ทำไมอ่ะ
นี้เดี๋ยวผมลองเดินเข้าไปนะดูนะ โอ้เชี่ยตกหลุมโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ผมปีนขึ้นมาแล้วผมปีนขึ้นมาแล้ว
โหตกใจเลย พี่กิ้วเป็นไรบ้าง
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเปื้อนนิดหน่อยเปื้อนนิดหน่อย
อื้อหือใจ
ถอดกางเกงกัน อ่ะ โอเค ไป
แนะนำต่อเลยครับ
นี่ตอนกลางคืนผมชอบมาดูวิวตรงนี้เนี่ย โซนตรงนี้จะเห็นทะเลฮะ ใช่ชอบมานั่งตักลม นี่นั่งแบบนี้เลย
อื้อหือติดดินเลยเหรอ
ใช่ครับดูดาวดูดาวนู่นเห็นหอดูดาวปะตรงนู้นอะ
อ๋อ เห็นครับ
เอาไว้ส่องไฟครับ คือตอนกลางคืนอ่ะเขาชอบส่องมาทางนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เขาเห็นได้ไงอ่ะ
ใช่ผมก็ไม่รู้เขาอะแต่เขาชอบส่องมาผมแสบตามากเลย
แล้วเราเคยมีปัญหาเขาไหมครับ แบบร้องเรียนอะไรเงี้ย
เคยร้องเรียนไปทาง เทศบาลอยู่ครับแต่เขาไม่รับเรื่องไม่สนใจเลย
โอ้โหแย่นะหน่วยงานอย่างนี้
เหมือนกันนายนะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าไม่เล่นดีกว่า
คิดดังคิดดังไปหน่อย ไม่คิดดังไปหน่อย
คือ
นี่เวลาผมเดินทางไกลนะครับ เราต้องเดินนะฮะ เราจะไม่วิ่งฮะถ้าเราแตกแถวคือ เราจะโดนครูด่าครูตีต้องวิดพื้นใช่
คือมาครับ จัดระเบียบหน่อยอ่ะเดินตามน้องไป
อ่า อืม
คือห้ามวิ่งใช่ไหมมันเป็นทางชัน
อ่ะใช่ครับมันเป็นทางชันเราอาจจะลื่นล้มหัวแตกได้
อืม
ใช่เมื่อก่อนจะเป็นแบบหน่วยเนตรนารีจะมาปฐมพยาบาลตอนที่แบบ ไหลตกเขาอ่ะ อ่า
อ่ะนี่อ่ะเริ่มลำบากละ
เริ่มละ ใครใครที่ไม่ออกกำลังกายนานก็จะปวดขาหน่อยมันเดินแบบยากยากนิดนึง
โอ้โหก็ว่าอยู่มันตึง
ใช่ นี่เห็นพุ่มหญ้าตรงนี้ปะ
ๆทำไมล่ะครับ
ผมเคยฉี่ใส่อ่ะตอนนั้นปวดท้องมากเลย ใช่
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหม เอาไหม
ตอนตอนตอนนี้ไม่เป็นไรฮะตอนอุ๊ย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 ระวังนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋ออุ้ย ระวังระวัง
<laughs> ตรงนี้ไม่ดีนะตรงนี้ไม่ดีผมก็ลืมหมดแล้ว มันเป็นยังไง โหไม่ได้มานานก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมลืมบอก signature เห็นบ้านตรงนั้นปะอันนั้นเป็นบ้านพักของครูฮะ
โอ้โหโหคือให้นักเรียนมาตั้งบนนี้แต่ครูไปอยู่ในนู้น
ใช่ อ่า อ่าครูแบบเอาเปรียบครับเอาเปรียบใช่
โห เกินไป
ไม่มานอนกับเด็กแต่ไปตรงนู้น
แล้วสมมติเวลามีเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเขาจะมาทันเหรอครับ
อ่าคือเขาจะมีแบบมอเตอร์ไซค์ฮะใช่
อืม วิบากอะไรอย่างงี้
เออ ไม่ใช่ครับเวฟ125ใช่ <laughs> โอเค <laughs> โอเคโอเคไปต่อครับไปต่อ
ใช่เขา
อ่าตรงนี้จะเป็นจุดพักครับตรงนี้จะเป็น checkpoint แรก
อื มใกล้ละ
ใช่จะเป็นอยู่ด้านหน้า
โอ้โหถือว่าขึ้นมาสูงเหมือนกันนะนี่
ใช
ทางชัน่
แล้วเราถึงครับ checkpoint แรกเราต้องพักก่อนครับตรงนี้
อ๋อโอเคครับ
โอเค แป๊บนึงนะเราต้องนั่งด้วย ผมจะเล่าเท้าความ ตอนที่ผมเดินทางไกลกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ เพื่อนผมผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้หญิงซะด้วย
ผมจะบอกก่อนว่าเพื่อนผู้หญิง เขาชื่อว่ามิเกลใช่
อืม
และผมชื่อบิเกลส่วนเพื่อนผู้ชายชื่อว่า
<laughs> คิดคิดนานคิดนาน <laughs> แต่งสดนะเนี่ยดูจากทรงละ ชื่ออะไรอ่ะ
เออ ผมลืมอ่ะแป๊บนึงนะ
โห
ขอเช็คในแบบในรายชื่อแป๊บนึง
แสดงว่ามีเพื่อนเยอะสิ
อ่าใช่ครับแป๊บนึงนะ
กำลังด้นสดอยู่กำลังด้นสดอยู่
ขอหารายชื่อก่อนผมเคยเมมไว้อยู่อ่ะ
ไปเดี๋ยวรอดู น้องเขาจะเล่นเวไหน
อ่าที่ดูจากรายชื่ออ๋อเขาชื่อมาเวลครับมาเวล
อี โอ้มาเวล
อ่าใช่ฮะ
อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลย
ใช่ ตอนนั้นผมเดินทางไกลกับมาเวลแล้วก็
มันใช่อะใครวะ
มิเกลฮะเราเดินทางไกลมาจนถึง จุดพักที่หนึ่ง ก็คือมันจะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งมันจะอยู่อีกกลุ่มหนึ่งฮะมันจะเป็นกลุ่มที่สองส่วนผมมากลุ่มที่หนึ่งใช่
มึงใช่
คือแบบเหมือนเขาไม่รู้ไปโดนอะไรมา เหมือนจะมีเงาตามหลังเขาตั้งแต่ที่บ้าน ที่ที่ที่เขาเล่าต่อๆกันมาใช่ครับ
โอ้
มันจะมีเงาแบบเหมือนเขาเห็นเงาดำๆหรือมีสัมผัสที่หกผมก็ไม่รู้นะ
เสียงเก้าอี้
อ่าใช่ฮะ จนเหมือนเขาเห็น เงาดำวิ่งผ่านหน้าเขาเลยแบบเกือบตกหน้าผา คือแบบขาลื่นอ่ะ แต่เพื่อนเพื่อนในกลุ่มเขาจับมือไว้ได้ฮะ
โหวุดวิด
ก็เลยใช่ รอดแล้วก็ได้เดินทางไกลต่อตอนนั้นเป็นเวลาช่วง6 โมงเขาจะกำลังจะมืดแล้ว
โอ้โหใกล้ๆเวลานี้เลยสิ
อ่าใช่ครับ
โหเริ่มร้อนๆละ
ใช่มันจะเป็นช่วงเวลานี้เลย ว่า แล้วก็ไปกันต่อเถอะครับ ใช่
อ่ะ <laughs> เล่าอะไรของมันวะ
คือเขาเห็นเงาดำมืดๆคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือว่ามันคือสิ่งมีชีวิตอะไรหรือเป็นตัวอะไร
อืม สรุปคือยังพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปฮะ
อ๋อมี part ต่อไปด้วย
ใช่
เอาละครับตัดเข้าโฆษณาสักครู่ครับ